สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับนิวแล้วนะคะนี่ช่อง Slime gudetama นะคะ วันนี้นะคะนิวก็มาพร้อมกิจกรรม My Little Pony My Me เราก็จะมีคำถามกันด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ มีม้าโพนี่กี่ตัว จะเป็นพวกนี้นะคะ มี1 2 3 4แล้วก็5นะคะ มีตรงนั้นอีกปะแล้วก็6แล้วก็7นะเห็นปะเนี่ยตรงไข่อันนี้ มี7ตัวนะคะ ตัวไหนน่ารักที่สุด แอปเปิลแจ็คนะ อันนี้ของแท้นะคะ240 บาท แต่ว่า cutie mark มันอยู่อีกข้างหนึ่งนะ แอปเปิลแจ็คนะ อยากให้ตัวไหนเป็นเพื่อนรักของเรา คงจะเป็นเซเลสเทียนะคะ ตัวนี้เลย แต่ไม่ใช่เซเลสเทียตัวจริงนะ เราแค่ตั้งชื่อมาเฉยๆนี่ตัวนี้เลยเซเลสเทียนะคะ ค่ะก็เซเลสเทียนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปสั้นเนาะ